กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ เจคำกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายไล่เนาะค่ะ เป็นโค้งแรกเนาะค่ะท่านผู้ชมกะสิมีโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะ ความฝันของคุณยายไล่สิเป็นจังได เป็นไปเป็นมาแนวไหนเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮากะไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะคุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้า จ้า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 สวัสดีจ้าจ้า
สวัสดีค่ะ คุณยายไล่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายไร่เนาะค่ะก็พอดีค่ะท่านผู้ชม ก็เห็นคุณยายเพิ่นย่างอยู่ข้างทางเนาะค่ะก็เลยได้เอิ้นใส่คุณยายแวะถามไถ่เนาะค่ะว่าฝนตกค่ะท่านผู้ชมฝนกำลังเช้าเนาะค่ะ คุณยายฝันจังไดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
อุ้ยแม่ก็ไปแล้วเนาะ ไป นั่นล่ะ แม่นั่น มีเห็นปลาหลายได้แม่นี่เอาไหมได้เห็นปลาหลายเอาแหมาแล้วบาทนี่แหมาว่าเอา
ค่ะ
บาทนี่คนสามคนมาอีกได้ สามคนมาอีกอยู่ บาทนี่ เอาหยังล่ะยายเพิ่นว่า ห่วยสิเอาปลาตัว
ค่ะ
แม่ก็ตีว่าคนสามคนนี่สิเอาก็บ่เอา เอาสามคนนี่แม่แปลว่า385ก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
อันสิผู้เฒ่านั่น ผู้เพิ่นมาน่ะก็เพิ่นบ่เฒ่าบ่ได้ดอกเนาะก็ผู้เก่าแม่นั่นละว่าหาบ่หอยคือเก่า
ผู้เก่าเนาะ
ผู้ชาย
โอ้ผู้เก่า
ก็ผู้ชายแหล้วก็จะที่จะทางแม่นี่แล
โอ้
ว
ค่ะ ค่ะ
ก็แม่ก็ตีเป็น985ก็ได้แล้วลูก
ค่ะ
ผู้เฒ่าบ่
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะ
เอาเป็นเก่าเนาะ
เอาไปเก้าซะ
ค่ะ
ค่ะ
เสาสามก็เอาครั้งแรกนี่แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนี่985อย่าลืมนะจ๊ะ
เน้นคักแม่นบ่คะ985นี่
ค่ะ
โอ้ยก็สั่นตัว สิให้แม่
ค่ะ
วันนี้
แป้จังไดอีกบัด
ผู้เพิ่นมาสามคนนั่นเป็นผู้ชายทั้งสามบ่คะคุณยาย
บ่ใส่ทั้งสามดอก ทับกันอยู่นั่นล่ะผู้หญิง
เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะ
เป็นผู้หญิงก็สร้าง
ค่ะ
ผู้ชายก็สร้างสามคนแม่ตีแล้ว
แต่ว่าหนึ่งในสามนั่นเป็นผู้เก่า
ผู้เก่านี่ให้หน้าแม่นี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นสงสัยรอบนี้เพิ่นสิเอาหมู่มานำเนาะ
โอ้ค่ะ
เพิ่นเอาหมูมานำกันเลยตัว
ค่ะคุณยาย ค่ะ
ใครจะไปอยากได้หมูเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็อยากได้หมูคือกันได
ค่ะ
ค่ะ
สิปันซาหาบ่ลือแม่วะ
ค่ะ บ้านนี้คุณยายไปทุ่งไร่ทุ่งนานี่สิไปตึกแหแม่นบ่คะหรือไปตึกมาแล้ว
โอ้ยไปตึงมาแล้วลูกเอ้ย ว่าอยากเอาแหมาตุ้ม
ค่ะ
พอได้ปลานะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่ก็ได้อีหลีปลาน่ะปลาเป็ดแหหา
ค่ะ
สามคนก็ตีที่ล่ะ385ก็ได้ตัว
ได้หลายบ่คุณยายป่า
โอ้ก็ได้พอดีพองามแล้ว แม่ก็เอาบักหลายอยู่เลยลูก
ค่ะ
อืม
เขาเลยแม่คนเขาก็ได้นะลูก985ก็ได้นะลูก
ค่ะ
ค่ะ คุณยายไปหาคนเดียวเหรอคะไปหาปลา
ไปหาผู้เดียวตัว
โอ้ค่ะ
เห็นเขาพ่อนั่นงมหอยน้ำกันตะกี้ แล้วก็ซอบะเบะเบะเบะบะแม่
อ๋อผู้เฒ่าผู้เก่าเลยเนาะค่ะ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
เพิ่นมาจั่งใดคุณยายเพิ่นมาหาปลานำนี่บ่คะ
เพิ่นก็มาหาปลาตัว
อ๋อเพิ่นมาหาปลานำกันกับคุณยายนี่บ่
จ้า เพิ่นก็จะได้ปลาคือกันเนาะ
อ๋อมารอบนี้มาหาปลาบ่เอาบักหอยเหรอ
ค่ะ
บ่เอาบ่หอยแล้วหันเอาบ่หอยสุดนี้เพิ่นเอาปลาแม่ปลากระเป็ดแฮกะหา
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แม่แปลว่าไงบัดเอ้าจากข่าวสิแปลจังไดก็เลยนักข่าวแล้วจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ รอบนี้คุณยายเพิ่นก็ให้385กับ985ค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งคุณยายเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เอาแหไปตึกปลาเนาะค่ะก็ได้ปลามาพอดีพองามเพิ่นว่ารอบนี้ บาดนี้ได้แบ่งเพิ่นบ่คุณยายปลา
บ่ได้แบ่งลูก
เพิ่นให้คุณยายเบิด
เพิ่นให้หนูเบิด
ให้ยายเบิด
จ้า
ค่ะ
มันก็เข้าตัวล่ะ
ค่ะ
สิแปลว่าตรงไหนล่ะนักข่าว
ค่ะ
ค่ะ
ปลากระเป็ดแฮกะหาสามก็บอกว่าสามที่ล่ะคันจะเอา
รอบ
ค่ะ
คนเฒ่าเว้าเอาที่ละคนเฒ่าเนี่ย
ค่ะ
985เอาที่ลูก
รอบนี้มั่นใจแม่นบ่คะคุณยาย
เอามันใจอยู่แล้วแม่
ค่ะ
ชื่อที่ละเลขเจ้านี่
ค่ะ
นี่อยากเลยเบิดรถเบิดเรือชื่อที่ล่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณยายไล เพิ่นฝันค่ะ
แม่คิดเมื่อคืนเด้อ
ค่ะ รอบนี้ก็ได้มาติดตาม เป็นรอบแรกค่ะท่านผู้ชมก็สิมีโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ แต่ว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยก็สิไปหาคุณยายอยู่ กระท่อมน้อยคือเก่าเนาะค่ะ
จ้าไปกระสอบหน่อยแม่เด้อลูกเด้อแม่เอานมสมนมแดงไปให้เพิ่นกินแล้วลูก
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
แม่บ่ลืมเพิ่นไหนสั่นแพ้แม่ได้อลูก
ค่ะ
เอาเพิ่นกินแล้ว
อืม
แม่ก็บอกเพิ่นว่า
ถวายทุกรอบแม่นบ่คุณยาย
แม่ถวายแล้วลูกแม่ก็ว่าเพิ่นบ่คิวเด้อลูก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
หลายงวดซ้อนเนาะคุณยายเนาะ
โอ้ยหัวขวดเลยลูก
อื
หัวที่เจ็ดจักสว่างไหนเลยลูกเพิ่นก็ให้จังซี่เนาะ
ม
ค่ะ
ตามแม่สัมผัสได้ลูก
ค่ะ
ถ้าพังมึงแต่แม่สินอนรับหรือบ่นอนรับหันแม่คิดบัดคืนเลยคิดยำเด็กเลย
ค่ะ
เลข 20แม่คิด
อืม
ค่ะ
บัดคืนเลย
คุณยายคิดเนาะค่ะ
มัก มักตัวไหนคักกว่าหมู่
โอ้ย ว่าหัน
งวดนี้นะ
หัวนี่บอก นักแปดหาเด้อลูกเด้อ
มักแต่ค่ะ
นักแปดหาอยู่แต่ว่าคำชุดท้ายจักสิวางไหน
ค่ะ
ให้แม่เขาคมพันอีกก่อนโค้งชุดท้ายแม่สิบอกลูกบอกหลานอีก
ค่ะเป็นโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
บัดนี้ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีหยังเลยมันจะนอนรับขับมวนล่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายไลหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันมาให้แนวทางตัวเลข กับท่านผู้ชมงวดที่7ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะให้ร่ำรวยลูกเด้อร่ำรวยลูกร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไล่ต่องวดเนาะค่ะ
ลูก
คุณยายไล่นี่เพิ่นกะบังเอิญเนาะค่ะ เพิ่นบังเอิญเพิ่นย่างมาร้านค้าเนาะค่ะ กะมาติดตามคุณยายไล่อยู่ร้านค้าเนาะค่ะ กะเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้ไปหาปลากับผู้เฒ่าสามคนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าได้เอาแหไปตุ่มเอาเนาะค่ะกะตัวเลขของเพิ่นก็385ค่ะ985ค่ะ 16 ตุลา2566ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ เมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ